สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปของ Beerusan ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่มีหลายคนเข้าไปดูคลิปซูชิของ Beerusan แบบถล่มทลายจินนี่สั่งวันนี้
ค่ะ วันนี้พามากินอะไรต่อคะเนี่ย
เหรอวันนี้ก็แน่นอนสิเมื่อเรามาพาไปกินซูชิ ที่หลายๆที่เลยใช่ไหมอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำเลยในญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามากินซูชิแบบจานละ105เยนกันเหมือนเดิมแต่เป็นอีกร้านหนึ่งที่ ไม่ใช่ร้านที่ Beerusan เคยรีวิวมาร้านนี้ชื่อว่าร้านนี่เลยไม่ใช่นี่ Kura Sushi Kura Sushi เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่105เยนนะอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยแหละ
โอ้ดังกว่าซูชิโร่อีกเหรอคะ
ใช่ดังกว่าซูชิโรหรือว่าขับปะซูชิที่ Beerusan เคยไปกินนะ
อ๋อ กับปลาซูชิไม่เคยไปกินอ่ะ
สมน้ำหน้านั่นแหละ เมื่อไหร่จะพาไปกินถ้าอยากกินนะขับไปดูคลิปขับปะซูชิของ Beerusan ได้นะครับ
ค่ะ
ร้านนี้ก็ทุกจาน105เยนเหมือนกันแต่จะมีบางจานเท่านั้นเป็นแคมเปญเป็นโปรโมชั่นที่จะลดราคาเหลือ88เยนแล้วแต่สาขาหรือว่าแล้วแต่ระยะเวลาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมี88เยนวันนี้หรือเปล่า แล้วก็ที่พิเศษสุดก็คือว่าถ้าเกิดกินครบ5จานแล้วเนี่ยเราสามารถเอาจานเนี่ยหยอดเข้าไปที่คล้ายๆมันจะเป็นคล้ายๆตู้กดไอ้ลูกกลมๆของเล่นเด็กอ่ะถ้าเกิดสมมุติเราดวงดีเราก็จะได้ลูกกลมๆเข็มกลัดหรือว่าเป็นพวงกุญแจเป็นของที่ระลึกมาเดี๋ยวนี้ลองดูกันว่าเราจะกินได้กี่จานแล้วเราจะได้ลูกกลมๆกี่อัน
ค่ะ
ป่ะเราเข้าไปดูกันเลยวิธีการจองข้างใน เดี๋ยว Beerusan จะสอนวิธีการจองที่ของร้าน Kura Sushi ให้ดูนะครับขั้นแรกเราก็มาที่คอมพิวเตอร์หน้าร้านก่อนแล้วก็กดปุ่มใหญ่ๆปุ่มนี้กดไปปุ๊บ แล้วก็เลือกก่อนจำนวนคนวันนี้ Beerusan มา6คน Beerusan ก็จิ้มไปที่เลข6
受付番号44番でお待ちのお客様。
หลังจากนั้นก็เลือกเอาว่าจะเป็นแบบโต๊ะหรือนั่งแบบเคาน์เตอร์วันนี้ Beerusan ขอนั่งแบบโต๊ะแล้วกันนะกดไปที่โต๊ะ แล้วก็กดอีกปุ่มหนึ่งก็คือว่า confirm ออกตั๋วมามันก็จะมีตั๋วไหลออกมาทางนี้ นี่ได้เบอร์61นะครับ นี่ Beerusan ได้เบอร์61นะครับเขาบอกว่าจะต้องรอประมาณ24นาทีแล้วก็มีคนรอทั้งหมด12เขาเรียกอะไร12กลุ่ม12คิวใช่ไหมรอก่อนอีกประมาณ24นาทีแล้วก็มานั่งรอกัน
ค่ะ Beerusan คะที่ร้านนี้มีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะ
อย่าง Beerusan หยิบโบรชัวร์มานะอันนี้เป็นเมนูของที่จะห่อกลับบ้านร้านนี้สามารถห่อกลับบ้านได้นะเขาทำเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นแบบว่าเป็นเบนโตะนี้เลยนะห่อกลับบ้านได้
ค่ะ อ๋อเป็นเซตใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาอะไร
โอ
เม้นูที่จะเอากลับบ้าน
カウンター席わかりました。順番に返させていただきます。
ก็มีอย่างนี้
受付番号59番でお待ちの2名様、カウンター席座席のご案内です。
แถวบนก็จะเป็นที่เขาแบบว่า โอซุซุเมะ Beerusan เคยสอนไปแล้วโอซุซุเมะใช่ไหมก็คือแนะนำเป็นเมนูแนะนำอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นมากุโระอะโวคาโดใช่ไหมเป็นปลาทูน่าอะโวคาโดอันนี้ก็จะเป็นอะไรอะอาบุริเอบิก็คือ กุ้งย่างเขาเรียกอะไรย่างกับ กระเทียม และอันนี้ก็เป็นหมู อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้มีเลมอนสเต็กด้วย เป็นเลมอนแล้วก็เนื้อสเต็ก แล้วก็อันนี้ก็เป็นซีฟู้ดสลัดซีฟู้ดสลัด อันนี้ก็คือที่เขาเป็นที่แนะนำเลย ส่วนเมนูอื่นก็มีเหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม ปลาทูน่าใช่ไหม มีฮามาจิฮามาจินี่ก็ ที่นิยมของญี่ปุ่นเหมือนกัน
受付番号55 番でお待ちのお客様、受付番号55番でお待ちの4名様、斉藤。
แซลมอน กุ้ง ปลาหมึกอะไรเงี้ย เห็นไหมสลัด แต่เมนูจริงๆที่อยู่ในร้านเนี่ย จะมีมากกว่านี้อีกไม่นานกินนี่ อันนี้เป็นแค่ sample เท่านั้น
ค่ะ
受付番号55 番でお待ちのお客様、55番でお待ちの斉藤様。
เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในอ่ะมันจะมีเมนูอะไรบ้าง ตอบขาว ใส่หน้าแบบเดียวกัน เกือบไม่เหมือนแล้วล่ะ
อันนี้เขามีการสอนที่จะหยิบซูชิก่อนจะไปนั่งกินด้วยนะคะ
ใช่ คือร้านเนี่ยก็จะเป็นร้านที่มีฝาครอบเพื่อถูกสุขลักษณะอนามัย มันเพิ่งเป็นระบบใหม่เพราะฉะนั้นเขาจะสอนวิธีการเอาออกจากฝาครอบ เบอร์อะไรนะแม่ทีนี้เบอร์ 1ใช่ไหม
น้องเบอร์หนึ่งค่ะ
นี่เลยเบอร์ 1ก็เบอร์ 1ของเรา นี่เลยโต๊ะของเรา เรานั่งข้างในสุดเลย นี่ไงที่บอก ถ้าเกิดสมมติกินครบ 5 จานแล้วใช่ไหมเราเอาจานหยอดเข้าไปเนี่ย 5 จานเราก็จะมีไอ้ลูกกลิ้งเนี่ยไหลมาให้เราอันหนึ่งถ้าเราโชคดี
เขาเรียกว่ากาชาปองค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
กาชาปอง
ต้องให้ พวก เขาเรียกอะไรนะ
พวกอะไรพวกอะไรพวกอะไร
พวกโอตาคุ เป็นผู้หญิง
อย่ามาพูดจาหาเรื่อง
เรียกโอตาคิก็ได้
ฟูโจชิฟูโจชิฟูโจชิฮะ ฟูโจชิ
เขาเรียกอะไรนะเอาใหม่สิแม่นางกินนี่
เรียกว่ากาชาปองค่ะ
กาชาปองแล้วกาชาปองนี่มันมาจากยังไงครับ
ค่ะ ไม่รู้
เนี่ยเหรอที่เป็นก้อนๆเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
มันจะไหลออกมาจากช่องไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก็ลองดู
มันจะไหลมาตามซูชิเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้ Beerusan จะกินละ อ่ะดูเมนูก่อนเมนูมีอะไรบ้าง เมนูใช่ไหม อ่ะ
ขอโอซุซุเมะก่อนเลยค่ะโอเอบิ garlic เนี่ยค่ะพี่เบียร์
ไหนนะเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็จะเป็น side menu นะอันนี้เป็นแบบว่าเป็นข้าวปั้นและหมกปลา มีหลายอย่างเลยเมื่อกี้ที่ให้ดูแล้วใช่ไหม อันนี้เป็น อะไรเป็นพวกข้าวห่อเป็นห่อสาหร่ายมีเทมปุระด้วยอุ้ยเทมปุระอย่างเดียวก็มีเทมปุระน่ากินลองสั่งมาเทมปุระ
เอาค่ะ
เอาเทมปุระกี่อัน
เอา
ได้สูงสุด 4อันเอาสั่งไปก่อน4อันใช่ไหม
หมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็กดปุ่มสั่ง แล้วพอสั่งไปแล้วเดี๋ยวสั่งเพิ่มต่อเลย สั่งเพิ่มอีก2คนใช่ไหม สั่งไป เป็น6คนใช่ป่ะมี อื่นอีก อันนี้คือเครื่องดื่ม และอันนี้ก็คือของเดือนนี้จะมีอะไรบ้างก็จะมี อันนี้มี หน้าปูอัดแล้วก็มีหน้าปลาหมึก หนวดปลาหมึกสดมีปลาซัมมะนะครับแล้วก็มี อะไรเนี่ยคา ปาจิปลาคาปาจิ แล้วก็มีอะไรอีกมากมายอันนี้น่ากินอันนี้100 เยนแต่ว่ามี3ก้อน บิวสั่งนี้แล้วกัน อันนี้เป็นแคมเปญของร้านนี้เดือนนี้ สั่งไป แล้วเดี๋ยวดูเวลาของมา เดี๋ยวเวลาของมานะมันก็จะมีจานวิ่งพรวดตรงนี้ให้เราไอ้ที่สั่งไปเขาจะไหลมาตามรางนี่เดี๋ยวคอยดูนะเวลามันไหลมามันจะพรืดพรืดมา นี่ อันนี้ที่ของที่เราสั่ง
ผมไม่อยู่ต่อหน้าเรา
ไม่ใช่เราสั่งเว้ย
ก็ยังงงว่าไม่ได้สั่งแล้ววิวทำไปหยิบของเขาทำไมอ่ะ
นั่นสิ
พอไม่ดีว่ะมันไม่รู้นะของฝั่งไหน <laughs> วิวซังยังงงอ่ะ
เธอก็เฮ้ยใครสั่งวะ
ก็ยังว่าอยู่เมื่อกี้ยังบอกเฮ้ยอยากกินว่ะ
กดเองคนเดียว
โต๊ะนู้นงงกว่า
ไปหยิบของกูทำไม
ให้ดูที่กดโชยุร้านนี้ปกติที่โชยุมันจะมาเทๆใช่ไหมแต่ว่าร้านนี้มันจะมีปุ่มกดด้วย
เดี๋ยวสาธิตอ่ะสาธิตเลย
นี่ใช่ไหมเป็นสกินใช่ไหมหย่อนไปเนี่ยแล้วก็ กด ปุ๊บก็จะออกมามันเป็นสุญญากาศข้างใน
ไข่หวานที่นี่อร่อยกว่าซูชิโร่นะคะ
แล้ว ขอตะเกียบดูซังสิ มีขิงไหมเอ่ยขิง ขิงอยู่ตรงนี้ ขิงดอง
ใครเอาบ้าง แซลมอนชีส
เอาฮะ
เอาด้วย
เอาด้วย
เฮ้ย
เอาด้วยครับ
ไม่ทันว่ะเป้
จานนี้นะครับเป็นเมนูแคมเปญของเดือนนี้ก็คือว่าจะมี
เฮ้ย อะไร นี่ไง อ่ะ
3ชิ้นในราคา105เยนเหมือนกันมีปลาแซลมอนมีมากุโระแล้วก็มีกุ้ง
เออว่ะไม่แคนเซิล
ลองชิมซิแล้วก็มันจะเป็นแบบว่าฮัท โรมา ลองกินซิ ไม่ได้เลยได้ ขิงหวาน
มาแล้วเนี่ย
นี่เทมปุระของ Beerusan ก็มาแล้ว นี่ก็ได้เทมปุระของ Beerusan มาเรียบร้อย1จาน น้ำมันสไลด์มาถึงหน้าเราเลย
ดูทางครับไม่ ชงชาเขียวให้ น้องๆเพื่อนๆครับ
นะ ฮะมา อ่ะ
อ่ะสอนวิธีชงชาเขียวด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นชาเขียวของร้าน Kura Sushi นะครับ โอ้ก็เหมือนเดิมก็ตักเข้าไปมั่วๆตัวๆ Beerusan ชอบกิน2ช้อนอ่ะ2ช้อนใช่ไหม Beerusan ตักไปนี้แล้วก็มีที่กด น้ำร้อนเหมือนกันระบบเดียวกันทุกร้านลงไปอย่างนี้
ใช่ไหมเราสั่งไป6นะ
แล้วก็ได้ นี่ได้ชามาหนึ่งชามไม่น่ากินนี่ออกไป เดี๋ยวจะสอนวิธีการหยิบจานซูชิออกจากเบ้านี้ให้นะครับเขาครอบวันนี้เพื่อกันไวรัสกันสิ่งสกปรกต่างๆมันเป็นมาตรการใหม่ของร้านนี้ สมมติว่า Beerusan ต้องการจะกิน มากุโระนะครับอันนี้คือมากุโระใช่ไหมครับ ก็ ดันด้วยกันอย่างนี้จับตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นมา แล้วมันจะเปิดแล้วก็หยิบออกมา
เอามาด้วยเอามาด้วยเผื่อด้วย
เอานี้แล้วกันอันนี้ นี่แล้วก็หยิบออกมา นี่อันนี้หอยหกพริกไก่ แล้วก็อันนี้ โฮตาเตะหอยเชลล์ ดูที่มีอะไรบ้าง นี่มี ปลาหมึกทาโกะใช่ไหมอันนี้มีเอบิมีกุ้ง แล้วก็อันนี้บินโทโร่ น่ากินจริงๆ
เลยเที่ยงแล้วเนี่ย
ส่วนนี้ก็ยากิแซลมอนนะครับแซลมอนย่าง นี่แซลมอนย่าง
ก็เลยช่วงเที่ยงแล้ว
อันนี้ซีฟู้ดสลัดนะครับซีฟู้ดสลัด ร้านนี้ ครีบปลา เอ็งกาวานี่อันนี้ ครีบปลา อันนี้โทโร่แซลมอนนะครับโทโร่แซลมอน
ครบ5จานแล้วบิวซัง
เจ้าอะไร นี่น่าอร่อย
อันนี้ก็แซลมอนชีสนะครับ แล้วอันนี้ก็ปลาฮามาจินั่นเอง
นั่นนี่ฮามาจิของใครอีกนะ
นี่ อันนี้เบคอนชีสน่ากินมาก
ว่ายน้ำอีกแล้วอ่ะ
นี่อันนี้ปูเห็นไหมปูน่ากินมากๆเลยแบบปูเป็นตอนๆเนื้อๆเลย
อันนี้เจอ limit กันทุกคนอ่ะ
นี่กุ้งชีส
เฮ้ยงั้นเสียบจานกลับคืนไปดีกว่า
กุ้งชีส
มันเกินอ่ะ
เออ
แล้วนี่อันนี้มาอิคุระไข่ปลาแซลมอน
เฮ้ยของใครวะ
มันก็นี้ อะไรมากิก็ไม่รู้นัตโตมากินัตโตมากินะอันนี้มีปูมายองเนส อันนี้บินโทโร่ โอ้ยสุดยอดแต่ร้านสุดยอดน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย บีซังฟาดไปแล้ว15 จานเนี่ยอันนี้แฮมเบอร์เกอร์โอ้โห น่ากินทั้งนั้น นี่อันนี้กุ้งราดซอสกระเทียม
เบอร์เกอร์
ก็อร่อยอร่อย
อร่อยโคตรอร่อย
อันนี้หอยซึบุ
แล้วมีมันจะหยอดชีสอยู่ข้างบนด้วย
หอยซึบุก็กรุบกรุบมากอร่อยมากๆ
เด็ดเด็ด กิโลครึ่ง
นี่แล้วอันนี้ไข่หวานก็หวานจริงๆ นี่อันนี้ อามาเอบิกุ้งหวาน
ช้อน
นี่อันนี้ หอยเม่นก็มีนี่อูนี้100 เยนเลยถูกมากๆ
ไอเด็กจีนเนี่ยบอกว่า Beerusan คะสะสมครบ5 ใบแล้วค่ะ
5 จานใช่ไหมโอ้กินเยอะเนี่ย อันนี้ใช่ไหมเรามี5 จานใช่ไหมที่หัวโต๊ะมันจะมีเนี่ยมันจะมีไอ้รูใส่เนี่ยเห็นไหมรูใส่เนี่ย เราก็ใส่เข้าไปทีละจาน 1 2 3 4 and 5เสร็จแล้วข้างบนนี้ที่จอ มันจะมี ว่าเราจะโชคดีไหม ดูซิเราจะโชคดีไหม กำลังแข่งกันอยู่ ได้ไหม
แพ
ได้ไหมเนี่ย
้
โกงอ่ะ
อ่ะไม่ได้ เสียใจด้วยจินนี่จินนี่แพ้จินนี่ไม่ได้อะไรกลับไป
แล้วจริงก็ไม่ต้องจ่ายค่าจานที่คืนไปแล้วหรือเปล่าคะ
ต้องจ่าย เดี๋ยว
อ้าวเป็นแข่งม้าแหละรอบเนี้ย
เก่งงั้นแข่งแล้ว โดดเลย
เฮ้ยเราส่งได้แล้วอ่ะดูดิ
ไอ้นี่โก
มือซ้ายก็แค่ประคอง
ได้ไหม
โอ้
เฮ้ยเอา
เครื่องเทศ
กระโดดเฮ้ย
โอ้ยได้อ่ะ
เอาได้เหรอ
ได้รางวัลแล้ว
โอ้ยได้อ่ะ อุ้ย ได้แล้ว
ไหนอ่ะ
นั่นไงหล่น
นี่ได้แล้ว
ไหน
ได้อะไรเอ่ย
ได้ตัวเนี้ย
ได้อะไรรางวัลมาแล้วเหรอ
ใช่ได้นี่คือรางวัล
แกะดิแกะให้ดูแกะให้ดูหน่อย
แกะได้ไหมคะ
แกะนะ โอ้ยทำไมโชคดีจังเลยอ่ะ
อ๋อ
ที่ปัก
เป็นที่เสียบสมาร์ทโฟนค่ะ
โทรศัพท์
โอ้โห
โอ้ยโชคดีทำไม Beerusan ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยว Beerusan ต้องเอาให้ได้บ้างนะอ่ะ
โอ้ในเซตนี้มีตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ดูสิ
จริงด้วย
จริงด้วย
เกลียดในตัวร้ายด้วย
เออจริงด้วยเรายึดแล้ว มาแย่ง ของใครไม่รู้เรายึดแล้ว
เอาบ้าเหมือนกันเลยเว้ย
เสียงบาส Beerusan จะได้ไหมเนี่ย Beerusan จะได้ไหมเนี่ย ชุดไปชุดไปได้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  ได้บ้างสิอยากได้บ้างอ่ะ
ตัวร้ายมัน
ได้ได้ Beerusan ได้โอ้ย
เอาลูกระเบิดไป
โอ้ ย โอ้ย Beerusan ไม่ได้อีกแล้วว่า Beerusan กินไป10 จานแล้วนะเดี๋ยว Beerusan ต้องกินเพิ่มอีกแล้วเพื่อให้ได้อ่ะ ตอนนี้ Beerusan กินอิ่มแล้วครับ Beerusan ก็เรียกพนักงานมาเก็บตังค์นะครับตอนนี้พนักงานกำลังวิ่งมาอยู่ เดี๋ยวจะโอไคเคกัน
เรียกยัง
โอไคเค はい別々でよろしいですか？
こちらまとめてで大丈夫ですか？
あ、そうですか。ちょっとお金足りないからちょっと待ってください。
はい、別々は一人ずつで。
はい。
少々お待ちください。
はい。Beerusan ก็บอกว่าขอโอไคเคเบสิเบสิก็คือขอคิดตังค์แยก ตอนแรกเขาจะไม่ยอม Beerusan บอกว่าไม่ได้ถ้าเกิดคิดตังค์รวมเนี่ย Beerusan เงินไม่พอ ก็เลยแยกได้
ถามว่าจ่ายตังค์ครับ
ตอนนี้ Beerusan กินเสร็จแล้วนะครับ Beerusan ก็กำลังจะมาจ่ายตังค์อันนี้คือบิลของ Beerusan นะครับ Beerusan กินทั้งหมด15 จานไม่เคยกินเยอะมาก่อนนะครับนี้ที่กินเยอะเพราะว่าอยากได้ไอ้ลูกกดๆเมื่อกี้แต่ก็ไม่ได้เลยเสียใจมากเลยเนี่ย Beerusan เสียใจมากๆ15 จานก็ 1,575 เยนนะครับ วางเงินไปเยอะๆเดี๋ยวเขาทอนมาเอง เป็นไงบ้างจินนี่วันนี้กินอิ่มหนำสำราญดีไหม
อร่อยค่ะวันนี้กินเยอะมากเลย
เราจินนี่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้างบ้าง
ไม่ได้
ได้อะไรจินนี่ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อได้จะให้พี่โกโก้ไปแล้วค่ะเพราะมันไม่ใช่ที่เราอยากได้อ่ะ
ใช่ ดูซิกิน10 จานยังได้เลยอ่ะ
ใช่กิน15 จานไม่ได้
บีรูซังกิน 15 จานไม่ได้อ่ะ
น่าสงสาร
จะฝืนกินอีกก็ไม่ไหวแล้วท้องมันเต่งตึงซะจน
นี่แต่วันนี้เห็นคนสั่งอันนี้น่ากินมากเลยค่ะ
ใช่ อันนี้เขาเป็นแคมเปญพิเศษนะสำหรับฤดูนี้โดยเฉพาะเขาจะมีเชฟแบบมืออาชีพเลยเชฟแบบชื่อดังมากมาทำเมนูของหวานนี้เลยแต่ว่า Beerusan ไม่ได้กินเพราะมันแพงมาก
ใช่ค่ะ
300 กว่าเยน
ใช่ค่ะ
แล้วอีกอันก็คืออิ่มแล้ว แล้วก็จานไม่สามารถ ไปจับฉลากได้ด้วยก็เลย
ใช่ค่ะ
ไม่สนใจ ครั้งหน้าติดตามชมว่า Beerusan จะพาไปไหนไปกินอะไร
ค่ะ ค่ะ
ไปพบกับใครที่ไหนในโลกใบนี้
ค่ะ
สามารถติดตาม follow ของ Beerusan ได้ที่ Twitter NineBeerJP YouTube NineBeerJP หรือว่า Facebook NineBeerJP แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ